สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เที่ยงนี้ คุณตาวิถีไทย พามาชมต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือต้นอะไรหรือคุณตาวิถีไทย ทำไมมันเป็นด่างๆแบบนี้นี่ใบเล็กๆน่ารักนี่ ใบด่างๆดูสิ สีขาว อม ชุมสีเหลืองอ่อนๆนี่สีขาว แล้วก็มีสีเหลืองอ่อนๆแซมมาด้วยนะ บางคนก็รู้แล้วล่ะบางคนคุณตาวิถีไทย ต้นนี้คือบุษบาพารวยเพิ่นว่า เป็นต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่ง ที่มีความสวยสดงดงาม ใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบ ใครเห็นใครก็อยากได้เอาไปปลูกเห็นไหมนี่ ดูแล้วมันรู้สึกสดชื่น เพราะเขาเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ เป็นมงคล และก็ทำให้บรรยากาศสดชื่นเพราะคลายออกซิเจนออก เป็นไม้ประดับสวยงามเวลาคนจัดสวนจัดอย่างสปาบ้านพักโฮมสเตย์หรือสวนหย่อมต่างๆนี่ ถ้ามีต้นบุษบาพารวยช่วยเสริมความงามของสวนหย่อมหรือว่านักจัดสวนต่างๆนี่ และก็คลายออกซิเจนออกมาทำให้บรรยากาศแถวนั้นสดชื่นเนาะ เป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ คุณครู เอาต้นบุษบาพารวยอันนี้เข้ามาในห้องเรียน ในชั่วโมงศิลปะนักเรียน วันนี้ครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสี ต้นไม้ด่างชนิดหนึ่ง ที่มีความสวยสดงดงาม ที่ชื่อว่าบุษบาพารวย เอ้า ลงมือทำมาสั่น <laughs> อาจารย์ในระดับมหาลัยมอบหมายให้นักศึกษา ตั้งโจทย์ขึ้นมาข้อหนึ่ง บุษบาพารวยพวกเธอไปหามาหมายถึงอะไรนะ แล้วก็ในโจทย์นี้ อาจารย์ให้หมายถึงต้นไม้ชนิดหนึ่ง เวลาที่พวกเธอไปสืบค้นหาข้อมูลมา ไปเอาความหมายของชื่อประวัติความเป็นมา วิธีการเพาะปลูกวิธีการปักชำ วิธีการจำหน่ายทางออนไลน์ทาง YouTube นะ ได้การ อาจารย์มอบหมายให้นักศึกษาไปหาข้อมูลมา เป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ เวลาที่สิเฮ็ดกระเช้าของชำร่วย ให้กับคนที่เรารักให้ลูกค้าของเรา คนที่มาซื้อของ เฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วยให้ เอา ต้นบุษบาพารวย มาเฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วย วันนี้แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน <laughs> เนื่องในโอกาสวันอันเป็นมงคลยิ่งนี้เป็นว่าพิธีกรโฆษก <laughs> ทางเจ้าภาพมิมีอะไรที่จะตอบแทนท่าน ก็มีแต่ต้นไม้มงคล กระเช้าของชำร่วย ที่จะมอบให้กับทุกท่าน สามารถเลือกเอาได้หนึ่งกระเช้าครับท่านว่าซั่นฮะ เลือดไปเบื้องนี้มีแต่ต้นไม้มงคลแก้วสารพัดนึกเงินไหลมาด่างนะต้นกนกลายไทย โอ้หลายสารพัดแก้วสารพัดนึกต้น แสง นี่เพชรน้ำหนึ่งอ้อมเพชรหรือจะมาทางด้านนี้บอน ราชินีแห่งใบไม้เจ้ากรุงไกรเซอร์เจ้ากรุงเดนมาร์กฮกหลง หรือจะเป็น นี่ พญานาคราช คทาเงิน เศษหัวใจเศรษฐีพุทธปาทิโท คุณตาวิถีไทย งานมงคลอะไรหรือ ทำไมถึงมีแจกต้นไม้มงคลสันโอ้มี หลายคนเริ่มเอาต้นไม้มาทำเป็นของชำร่วยเนาะเอาได้การ เป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณเป็นต้นไม้เศรษฐกิจ โอ้ เอาละสำหรับมื้อนี้คุณตาวิถีไทยก็เอาต้นบุษบาพารวย มาพูดพอให้ได้รู้จักพอสังเขปว่าเขามีคุณค่าอะไรบ้าง อยู่ที่เฮาสิเอาไป บูรณาการกับสิ่งที่อยู่รอบข้างเฮาเนาะ สามารถใช้ได้เกือบทุก กิจกรรม กิจกรรมจัดสวนกิจกรรมการค้าการขายการพาณิชย์กิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมในงานบุญงานกุศลต่างๆมอบเป็นกระเช้าของชำร่วยเอา ได้การฟอกอากาศสวยงามและเป็นมงคลอย่างยิ่งว่าซั่นเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม ไปสืบดูเด้อใน YouTube ในอย่างซิมีคนเว้านะได้การ แต่ ถ้าพูดถึงข้อความเชื่อต้องบอกว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเด้อเอาสำหรับพระเอกของเรื่อง ในเที่ยงนี้ก็คือ บุษบาพารวยไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศไม้เศรษฐกิจไม้สวยงาม ไม้แห่งการเรียนรู้ครับท่านผู้ชม